สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวสายรูดนะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมผลสรุปและแนวทางต่อนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับวันที่ สามนะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ มาชมพร้อมๆกันนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับเด่นห้า อ่า เด่นวันที่สามนะคะ ให้เด่นห้าไปนะคะ พี่น้อง ก็รอบแรกไม่มานะคะ รอบพิเศษไม่มานะคะ หลุดบนหลุดล่างนะคะ ต้องไปสูตรวัดใจนะคะ สูตรวัดใจมาอยู่นะคะ สำหรับศูนย์หกเนาะ ส่วนรอบปกตินะคะ เก้าหนึ่งก็ไม่มานะคะ ไม่มาเนาะ ล่างไม่มาเนาะ ไปรอบไปบนนะคะ สองห้านะคะ สองห้ามานะคะ ตัวชอบด้วยนะคะ พี่น้อง ตัวที่แอดชอบนะคะ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะคะ แปดหกนะคะ แปดหกไม่มานะคะ ส่วนรอบ วี ไอ พี บนนะคะ เจ็ดห้าหนึ่งนะคะ ห้าหนึ่งตรงๆนะคะ ตัวชอบด้วยนะคะ พี่น้อง ก็ดีใจกับพี่น้องของเราด้วยนะคะ ก็แตกสองนอยนะคะ สำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ไปตามลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับวันที่สี่นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์ กดเลิฟ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดเพียรพารวยด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ แอดก็ได้เขียนไว้แล้วนะคะ วันที่สี่เดือนห้าปีหกสี่นะคะ แนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวสายรูดนะคะ วันนี้แตกกระจายนะคะ ทั้งฮานอยแล้วก็ลาวสตาร์นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันนะคะ พรุ่งนี้จะหมูหรือจานะคะ สำหรับแนวทางสูตรหนึ่งเม็ดเดียวสายรูดนะคะ พี่น้อง ก็จะให้ไปนะคะ ให้เจ็ดนะคะ เรามารูดเจ็ดกันนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดนะคะ และเจ็ดเก้านะคะ เดี๋ยวเน้นให้นะคะ ไปกลับทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับด้วยนะคะ เดี๋ยวเน้นให้นะคะพี่น้องจ๋า โอ้ยใส่ไม้ก็ได้ตกแล้ว ชอบนะคะเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด แล้วก็เจ็ดเก้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโชคดีหมันๆเฮงๆรวยๆนะคะสำหรับพรุ่งนี้รอลุ้นรอออกนะคะจบคลิปก่อนนะคะ love love ทุกการติดตามรับชม love love ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะจบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ